ยังอันนี้
ไอ้สีดอกสีใสมันเป็นหยังเนี่ย ที่ตัวสายไฟวัดเนี่ย
สายไฟวัดแต่แดงเลย อ้าว ความสูงก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 สูงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 สูงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เร้าใจขนาดนี้ โอ้ สูงกว่าบั้งว่าหั้นอยู่จักหน่อย ความสูงนี่แน่นอน ดอกก็ย้อย อย่าแตกเด้อ <laughs> อ้าว โอ้ งาม
ขนาด เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ย้อย
ใส่ละ สร้างคำน้อยอยู่ใส่ละ
เอ้า ยังอยู่จักหน่อยว่าซั่น เหลือกักสองว่าซั่น
ไอ้เงินรางวัลก็ถึงเมียเด้อ สร้างคำน้อย
1 นาที 1.06
กรรมการใส่ละ บางท่าน กรรมการคนใด ไอ้ความงาม
ความงาม 80 80
อ้าว 8 ให้ 8 ความงามให้ 8 ไหลท่าน คุณสมบัติ
ให้ 9
9 เอาคะแนนสูงที่สุด
อ้าว ต่อไป
เอา ลูกศิษย์ให้เท่าไหร่น่ะ ความงามเท่าไหร่ คะแนนเต็ม 10
บ่ ผู้แข่งบ่ให้ ผู้แข่งบ่ให้ บ่ อ่ะ เริ่มจับเวลาได้ ของพ่อใหญ่สิทธิ์ มาแต่คอก มาจากตาแหลว สมัยตะกี้ ผู้ใดอยู่ใกล้จะได้ถอยแล้วสมัยตะกี้ <laughs> โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไคกว่าของสร้างพรอยู่ ขนาดเป็นร้อยสูง อ้อ ความสูงแน่นอน อ๋อ เห็นบ่ โอ้ย เพิ่นห้อง ดอกจังได๋ ไปเอาผมไปแดงมาจนบักหลาย มาใส่มันเสียงดัง โอ้
ไอ้ใส่ ควรหลายบ่ได้ตัดสินเด้อ ควรหลายน่ะ
ผิดไป
ให้แต่ดอก ให้กับความสูงแล้วก็
แต่ว่าถ้าแม่นบ่มีควันบ่มีอีหยังนี่ ดอกนี่ใสงามขนาด
โอ้
ฮูใหญ่เกิน สงสัยเป๊กหลาย <laughs> โอ้ เพราะว่าเบิ่งรู้เรื่องเด้ เพราะว่าเคยเฮ็ดบั้งไฟดอกมานะ หักสอง หักสาม หักสี่ วัดปากบั้ง รีดฮู
ความงามเป็นไงเนาะ ว่าให้เราเนี่ยแหม คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ คะแนนเต็ม 10 ให้ 7 ดอกสวยงาม 7 ทุ่งกัน ไอ้ความสูงเอาปลายโพธิ์เป็นตัววัดนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่น ให้ครูบาเพิ่นเป็นตัวนะครับ ว่าสูงจักเมตรเป็นเมตร กายคะแนนเต็ม 10 นะครับ ระหว่างความสูงกับความสวยนะครับ ให้นำกัน
อ่ะ เริ่ม
พระก็มักม่วนเด้
เริ่มจับเวลาจักหน่อย กะว่าขึ้นได้ประมาณ 3 เมตร เริ่มจับเวลา ระวังเด้อ ผู้ยืนอยู่ใต้ต้นดู่ก็มีผู้โยนไป โอ้ สงสัยเอาถ่านไปจิกบ่ เฮ็ดมือทองนี่ บ่ไปจิกกับไม้แดงคัก
ครับ
เขาไม่ควรจะให้มันตก
เมียได้เป็นคนแบกมา เมียแบกเมียเทียนผมเลยเด็ก
บั้งนี่บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ โอ้ โอ้ย เอา เริ่มสิขึ้นแน่แล้วเพิ่นว่า ฮะ ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นปลายโพอยู่เพิ่นว่า กำลังสิขึ้นจักหน่อย บอกอยู่ว่าอย่าเอาถ่านไปอยู่คาไม้แดง เอ้ย มันบ่จวด มันบ่จ้า อ้าว คือเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้เนี่ย มี ตอนนี้กำลังมือแรกว่าซะ ตอนนี้สงสัยสิเอามือช่วงกลางนี่ น่าจะเป็นมือสามละมั้ง เดี๋ยวเจอมือสองว่าซั่น มือทอง มือสอง เอา ซ้ำนี่ก็ดีแล้วละ สวยงาม
ดอกสีใสๆ นี่คือขี้เหล็กนะครับเนี่ย ครับ เพราะว่าถ้าขึ้นซ้ำนี่ก็ดีเลยล่ะ เฮาบ่ได้ปวดคอ
โอ้ ปีหน้านี่เฮ็ด พ่อใหญ่กะหล่ำเนาะ เฮ็ดลงแข่งอยู่ อ่ะ บั้งน้อยเฮา มือท้องบ่แฮง โอ้ เอา เอาไปละพี่ บั้งไฟดอก บั้งขนาดเดียวกันนี่ ช่างพร บั้ง 2 กิโลครึ่งว่าซั่น เฮาก็มาเบิ่งลีลาของช่างพร ช่างพรนี่คือช่างในตำนานเด้เพิ่นว่า ช่างในตำนานจั่งใด ช่างในตำนานที่ว่าตะกี้ไปบวชอยู่บ้านหนองเมืองเด้ ไปบวชอยู่บ้านหนองเมือง ไปเจอเจ๊เย้า เจ๊เย้าป้านี่ล่ะ ป้าก็เที่ยวแต่เอาไม้ไผ่ไปให้ครูบาเหลาตอกอยู่ เหลาตอกอยู่เรื่อยตะกี้ ว่า แต่ข้าตะกี้นี่มันจะเรียกว่าช่างพรวัดหนองเมือง ไปจังหันกับไปเอาตอกไปเหลา ยามสิเกี่ยวข้าว ก็เลยได้พ้อพบรักกันอยู่หนองเมือง บวชสมัยตะกี้ เป็นตำนาน นี่ล่ะตำนานของช่างพร บางคนอาจจะบ่รู้ประวัติเด้ เพิ่นว่าเพิ่นได้กันจั่งใดกับอันนั้นก็ยาว
สูงนะครับ ตามอย่าง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
ไอ้ โอ้ เห็นเราเนี่ย คะแนนเต็ม 10 นะครับ
อ้าว คือเป็นจั่งซี้ โอ้